สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ มาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้มาโอนที่ดิน โอนบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ให้ลูกค้านะครับหนึ่งท่านนะครับ มาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ที่ให้ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube NW Real Estate 78 นะครับ ดูแลนะครับ ตั้งแต่ การซื้อขายจนถึงวันโอนเลยนะครับ ตอนนี้คุณแหม่มก็กำลังพูดคุยกับลูกค้านะครับ ในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับ บ้านหนึ่งหลังนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็มาแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ เราเดินทางมาจากนครราชสีมานะครับ เมื่อวานนะครับช่วงเย็นนะครับ วันนี้ตอนเช้าก็มาแสดงความยินดีกับลูกค้านะครับ ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้มีโอกาสเดินทางมาชลบุรีบ้างนะครับ มาเที่ยวทะเลนะครับ ก็ นำพานะครับ บรรยากาศที่สำนักงานที่ดินชลบุรีมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับที่สำนักงานที่ดินชลบุรีก็คนเยอะมากนะครับ เป็นพิเศษนะครับ วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะมากนะครับ ผม ก็ ถ้าเทียบกับ สำนักงานที่ดินที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็พอๆกันนะครับ คนเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ก็ช่วงเวลานะครับ 10:45 นะครับ เกือบจะ 11 โมงแล้ว ก็คนยังเยอะนะอยู่เลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังรอคิวทำธุรกรรมนะครับที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ 10 นะครับผม ตอนนี้คุณแหม่มก็กำลังพูดคุยกับลูกค้าอยู่นะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ที่ให้เราดูแลนะครับ ให้ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ ดูแลนะครับ แล้วก็ NW Real Estate 78 ดูแลนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการนะครับ บ้านที่ดินในทำเลดีราคาถูกก็โทรสอบถามเรามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0638412188 นะครับ หรือแอดไลน์ ID 0638412188 นะครับ ก็เรายินดีนะครับ ให้ข้อมูลกับลูกค้านะครับ ทั้งข้อมูลนะครับ แปลงที่ดินระหว่างแปลงต่างๆนะครับ ก็โทรสอบถามมาได้หรือแอดไลน์ ID ของเรามาได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการฝากขายอสังหานะครับ ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0638412188 นะครับ หรือแอดไลน์ ID 0638412188 ได้เลยครับ ลูกค้าทุกท่านสามารถรับชมข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ช่อง NW Real Estate 78 นะครับ เป็นช่อง YouTube ของเรานะครับ ที่ลงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาไว้นะครับ ทุกชนิดเลยที่เราไปถ่ายทำนะครับ ตามสถานที่ต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้ามีเวลาเหลือนะครับเราจะไปถ่ายทำที่ดินหนึ่งแปลงนะครับอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับใกล้พัทยาด้วยนะครับผม ก็กด Subscribe กดติดตามเราได้เลยนะครับ วันนี้นะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับมีโอกาสมาแสดงความยินดีกับลูกค้านะครับผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ที่ สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายครับที่ให้เราดูแลนะครับตั้งแต่การขายนะครับจนถึงวันโอนวันนี้เลยนะครับ ปิดบ้านหนึ่งหลังนะครับขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับที่ให้ NW Real Estate และขายที่ดินอสังหาทุกชนิดนะครับดูแลนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้คุณแหม่มก็กำลัง รอนะครับทำธุรกรรมให้ลูกค้าอยู่ทางด้านนู้นนะครับผม ตอนนี้ก็รอทางเจ้าหน้าที่นะครับในการเรียกนะครับคิวนะครับในการทำธุรกรรมนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับฝากขายที่ดินนะครับกับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับแล้วก็ช่อง YouTube NW Real Estate 78 นะครับ ก็ ติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็โทรสอบถามเราได้ที่เบอร์ 0638412188 นะครับหรือแอดไลน์ ID ที่ 0638412188 ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับต้องขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับที่ ใช้บริการขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับแล้วก็ ช่อง YouTube NW Real Estate 78 แล้วก็คุณแหม่มแล้วก็ผมนะครับ ที่ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้านะครับในการซื้อขายนะครับบ้านและที่ดินนะครับ ก็มาแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ